ลักษณะลายมือของคนที่มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สมดังใจนะคะ คือคนที่มีเส้นลายมือเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่มีสี่เหลี่ยมตรงปลายเส้นใจนะคะ ทั้งเนินเสาร์แล้วก็เนินพฤหัสนะคะคาบเกี่ยวกันแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สมดังใจ เป็นบ้านเป็นที่ดิน เป็นคอนโดได้นะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จดีโดยเฉพาะในช่วงบั้นปลายนะคะ สัญลักษณ์ตรงจุดที่จะมีเกณฑ์สำเร็จได้นะคะ จะมีจุดตัดเปลี่ยนขึ้นมาด้วยนะคะ ก็คือเป็นเส้นวาสนาที่ตั้งขึ้นจากเส้นชีวิตอีกทีหนึ่ง จะทำให้จุดนั้นนะคะ มีการก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจการงาน แล้วก็ได้ทรัพย์สินใหญ่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งสำหรับดวงนี้นะคะ เป็นจุดอายุในช่วง 50 และ 51 ปีนะคะ ที่จะมีเส้นวาสนาครบเกณฑ์นะคะ ขึ้นไปทางเนินเสาร์แล้วก็เนินพุธและเนินอาทิตย์ร่วมด้วยนะคะ ก็เลยมีดวงที่จะสำเร็จได้ผลตอบแทนดีในช่วงนั้นมากๆนะคะ ก็คือได้โชคลาภมีความสำเร็จรวมถึงได้ผลตอบแทนใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนั้นปิดหนี้ปิดสินได้นะคะสำหรับใครที่อยากดูลายมือของตัวเองว่าดวงของเราขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ทักสอบถามคิวได้ที่ ID @วิลาโหราได้เลยนะคะ แม่หมอไลฟ์ทุกวันตอน 4 ทุ่มเข้ามาพูดคุยกันในหน้าไลฟ์ได้นะคะ